สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็มีโอกาสได้นั่งดูถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกครับสองคู่นะครับ ก็จากคู่แรกตอนช่วงเวลา6โมงเย็นนะครับผมเมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านนะครับ เจอกับโปลิศเทโรเอฟซีซึ่งนั้นเนี่ย เจริญศักดิ์วงศกรนะครับศิษย์อิชิอิก็ทำประตูได้ด้วยนะครับหนึ่งประตูแล้วก็ จบเกมเมืองทองก็เอาชนะไป3-1นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นทรูแบงคอกพบกับชลบุรีเอฟซีนะครับ คู่เนี้ย ผมไม่ได้ดูช่วง ครึ่งแรกนะครับ เพราะว่าเวลาการแข่งขันมันคาบเกี่ยวกันเนาะเพราะว่าเมืองทองเนี่ยเขาเริ่มเตะ6โมงเย็นนะครับ ส่วนทรูแบงคอกอ่ะ โปรแกรมมาเตะ6โมงครึ่งนะครับ พอผมดูคู่ เมืองทองกับโปลิศเทโรจบนะครับ ก็ มาต่อที่ทรูแบงคอก เจอชลบุรีนะครับ พอเปิดมา โอ้โห เห็นสกอร์ตกใจเลยครับคุณผู้ชม 4-0 ครับทรูแบงคอกนำชลบุรี 4-0 ผมเปิดมาเห็น ชื่ออะไรนะของชลบุรีอ่ะไป เอามือไปฟาดหน้าเขาอ่ะโดนใบแดงไล่ออกพอดีเลยครับคุณผู้ชม ชื่ออะไรนะผม จำชื่อไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปตามมันดูนะครับดูไฮไลท์ก็ได้นะครับ ช่องของ YouTube นะฮะ พอโดนใบแดงไล่ออกเท่านั้นนะครับ โอ้โห ยับเลยฮะอันนี้ มากันเป็นชุดครับทรูแบงคอก ยิงไปอีก2ลูกเป็น 6-0 แล้วก็ได้จุดโทษอีกลูกหนึ่งแล้วก็กรรมการก็ไปดู VAR นะครับ ปรากฏว่า ให้ยกเลิกนะครับ ไม่เป่าให้เป็นจุดโทษ ผมงงตรงนี้มากเลยครับ ลูกจุดโทษเนี่ย ขนาดว่า คนทำเสียจุดโทษอ่ะชลบุรีคือ กองหน้าของชลบุรีนะครับเขาก็ยอมรับแล้วอ่ะ กองหน้าU23อ่ะชื่ออะไรอ่ะ เขาก็ยอมรับนะว่า เขามาทำเสียจุดโทษจริงเขาก็ไม่หือไม่อือไม่อะไรนะกรรมการก็เป่าให้จุดโทษนะ แต่ว่า VAR แย้งมาแล้วก็ไปดู VAR ก็ บอกยกเลิกไม่เป็นจุดโทษอะไรผมก็งง แต่นี่จะให้จุดโทษขนาดว่า คนทำฟาวล์เขาก็ ยอมรับอ่ะ ว่าเขาทำฟาวล์จริงอ่ะมันก็ต้องเสียจุดโทษ แต่ไม่ให้โอ้งงมากเลยตัวนี้ครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ แบ็คซ้ายทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม วันที่เจอเกาหลีใต้อ่ะก่ออุ้มเจ็บ แล้วใครจะมาแทนนะครับ อิชิต้องเน้นและต้องละเอียดกว่านี้นะครับเพราะว่า มิเคลสันเข้าใจว่าเขาเล่นแบ็คซ้ายได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัด ดูสิครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะ วันเรียกตัวครับนี่ฮะ แบ็คซ้ายครับคุณผู้ชม มีชื่อธีราทรบุญมาทันคนเดียวครับ ที่เป็นเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับ อ้าวนี่ทำไงอะครับ นอกนั้นเป็นแบ็คขวาหมดเลยครับ สุพนันท์บุรีรัตน์ก็แบ็คขวา นิโคลัสมิคาสันแบ็คขวา สันติภาพจันทร์หน่อมแบ็คขวา แบ็คซ้ายมีคนเดียวหนีไม่ได้นะครับ ต้องเรียกคนนี้ครับ พีระพัฒน์โนชยา เมื่อวานการเล่นดีมากนะครับ บอกเลยว่าดีมาก และทำประตูได้ด้วยครับ ยิงประตูได้ด้วย พีระพัฒน์โนชยาไม่ใช่พีระพัฒน์คนก่อนที่ บุกไปแพ้ญี่ปุ่น รุ่นซิโก้ปี 2016 อีกต่อไปแล้วครับ 4-0 นะฮะ ตอนนี้เขาเล่นเก่งมากแล้วก็เกมรับเหนียวมากนะครับ แกขึ้นลง ลุกรับแถมยิงประตูได้ต่างหากนะครับ คุณผู้ชมอิชิอิต้องเอาไปติดทีมชาติเลยนะวันเจอจีนนะฮะ แล้วจีนเนี่ยจะบอกให้นะครับ โอนสัญชาติแม่ง มหาโหดอะครับ โอนบราซิลมั้ง3ตัวครับคุณผู้ชมแถมยังโอน ตัวสัญชาติคองโกมาอีกโห แล้วเด็กไทยจะสู้ไหวไหมครับเนี่ยแต่ว่าเราต้องเชื่อมั่นนะครับ ว่าเราสู้ได้นะครับ ขนาดฟุตซอลเราไปฟุตซอลโลกอ่ะ6สมัยติดต่อกันน่ะใช่ไหมครับแต่ว่าทักษะเรามันต้องดีดิวะใช่ป่ะ ให้ทักษะเราต้องดีดีจริงๆอะถึงได้ไปฟุตซอลโลกได้อะฟุตบอลก็เหมือนกันมันคล้ายๆกันแหละ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กไทยอย่าไปกลัวนะครับ เราสู้เขาได้จีนอ่ะจะโอนมา กี่200-300สัญชาติโอนมาเลยนะครับไทยไม่กลัว เราคนไทยหมดนี่แหละนะครับเราชนะให้ดูเอาชนะคุณถึงบ้านด้วยนะครับ เนี่ยเราต้องเชื่อก่อนนะมีความเชื่อก่อนนะว่าเราทำได้ เราชนะเขาได้ใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราจะไปแข่งทำไมเราปะโทนะบอลโลกอ่ะมันไม่ใช่แบบมีกันบ่อยๆ4 ปีมีครั้ง นะครับแล้ววันนี้มันเป็นโอกาสของเราเนี่ยเรามีทั้ง4แต้มอ่ะ ชนะเขาอีกนัดเดียวอ่ะเราก็เป็น7แต้มใช่ไหมครับ7แต้มเท่ากัน เขาบุกไปแพ้เกาหลี แล้วเราไปชนะสิงคโปร์ แค่นี้เราก็มี10แต้มเขาก็มี7แต้มเท่าเดิมเราแทงเขาเข้ารอบ กับเกาหลีจับมือเกาหลีเข้ารอบไป รอบ3เป็นไงครับ ฉะนั้นเราต้องเรียกความมั่นใจนะครับแบ็กซ้ายเราเนี่ยนิชิต้องเรียกเลยนะพีรพัฒน์โนชยาเนี่ยครับ ดูคะแนนแกนะฮะคะแนนแกใน Google AI อยากให้แกคะแนนแกอันดับ1อ่ะคุณผู้ชม นะ 5.1 คะแนนน่ะเป็นอันดับ1ของผู้เล่นทั้ง2ทีมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม ลองมานะเป็นวิลเลียมโมต้านะครับ อันดับ2นะครับอันดับ3อันดับ2ร่วมกันนะครับลุงรัตน์ปุญญนทึกนะครับผม 4.9 คะแนนได้เท่ากันนะครับ อันดับ3เป็น เทพวงศ์เหรอ อันดับ 3 จะเป็นสุพรรณทองสงนะครับ ได้ 4.6 คะแนน เนี่ยครับคุณผู้ชม นะ ฝากไปถึงอิชิอิด้วยครับ ว่าให้เรียกพีระพัฒน์โนชยานะครับแกเล่นแบ็กซ้ายก็เล่นเท้าซ้ายอ่ะ แล้วแบ็กซ้ายในเมืองไทยมีกี่คนอ่ะคุณผู้ชมช่วยไล่ชื่อมาให้ผมหน่อยเถอะ นะครับพีระพัฒน์โนชยาแล้วใครอีก ศาสลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ แล้วก็ใครอีก ชันมงคลเรืองธนโรจน์ จากชลบุรี นะใครครับที่เล่นเท้าซ้าย ของเมืองทองคนหนึ่งก็ ชื่ออะไรอ่ะ ติดยุคนิชิโนะนะผมจำชื่อแกไม่ได้นะเมื่อวานดูแกเล่นอยู่นะ อะไรนะ คุณผู้ชมนึกออกช่วยพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่สบายผมเป็นเพิ่งจะหายเพิ่งจะฟื้นไข้นะครับเป็นไข้หวัด เมื่อวานนี้ก็นอนโซมทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมเพิ่งจะฟื้นไข้มาเนี่ย นะในความจำไม่ค่อยดีนะครับ แบ็กซ้ายของเมืองทองชื่ออะไรนะเมื่อวานยังลงเล่นอยู่เลย นะครับคุณผู้ชมช่วย พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีใครอีกครับ ที่เล่นทางซ้ายนะก็ พลเอกมณีกรเจนเซ่นป่ะ ใช่ไหม เล่นทางซ้ายนะฮะแต่ก็ อายุยังน้อยนะครับอยู่ทีมU23นะครับเนี่ยครับในประเทศไทยแบ็กซ้ายมันหายาก มีไม่กี่คนหรอกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คนฟอร์มดีจริงๆอ่ะ พีระพัฒน์โนชยาฟอร์มดีมาก ต้องเรียกติดทีมชาติไทยนะครับเป็นอะไหล่เสริมให้กับธีราทรบุญมาทันเนี่ยครับ ถ้าแกเจ็บหายไม่ทันนัดพบจีนอ่ะ จำเป็นต้องเอาไปครับพีระพัฒน์อ่ะ นะครับเพราะว่า ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแกปั้นมาตั้งนานนะ นานมากอ่ะยุคซิโก้ยุคสมัยยุคโค้ชช่วยนะช่วยอ่ะผมชายช่วยบุญชุมอะฮะ แต่คนนี้ผมเห็นมานานนะเห็นฟอร์มมานานมากนะแล้วพัฒนาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเชียร์ติดทีมชาติเลยนะทีมชาติไทยอ่ะนัดไปเยือนจีนต้องเอาไปนะครับต้องเอาไป โอเคครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ